สวัสดีจ้า ดวงรายเดือนเมษายนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎขอไพ่3ใบอยากบอกอะไรในช่วงปีใหม่ไทยของเรา ลงหลักปักฐานชีวิตมั่นคง การจบการเคลียร์การเริ่มต้นใหม่อาจจะจบไม่ค่อยสวย แต่เริ่มต้นใหม่แบบยั่งยืนมั่นคงถาวร ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนถึงเวลาที่จะต้องไปไพ่ใบนี้มันก็หมายถึงการหมดบุญการสิ้นบุญการหมดเวลาคนรักที่ไม่ใช่อาจจะต้องตายจากกันไปหรือมีเรื่องให้พลัดพรากจากกันจบกันไม่สวยงานตรงไหนอยู่แล้วไม่ดีไม่สบายใจไปเริ่มต้นใหม่ทำธุรกิจกิจการอยู่ตรงไหนไม่ตอบโจทย์ค้าขายไม่ดีก็มีเกณฑ์ย้ายเพราะฉะนั้นจังหวะนี้คนราศีกรกฎมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยได้ทำในสิ่งที่รักและอยากทำลงหลักปักฐานมั่นคง เปลี่ยนรอบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยไม่ต้องย้ายบ่อย อยู่กันไปยาวๆย้ายงานใหม่ได้งานที่ดีที่ตอบโจทย์มีความอยากมีความพยายามมีความทะเยอทะยานใครจะสอบใครจะสัมภาษณ์ใครจะเน้นไปสายราชการใครจะสอบแข่งขันได้และสำเร็จ มีไพ่ใบนี้10ดาบหลายคนกลัว จริงๆอาจารย์ก็กลัวนะไพ่ใบนี้เพราะว่ามันเป็นไพ่ความหมายของคนที่คิดไม่ดีกับเราไพ่ใบนี้หมายถึงการถูกหลอกถูกโกงถูกทรยศหักหลังถูกแทงข้างหลังเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะบางทีมันก็เหมือนตามมาคิดบัญชีกับเราอะพูดง่ายๆก็คือกรรมส่งผลอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวแต่ก็มีวิธีป้องกันแก้ไขผ่อนหนักให้เป็นเบาอีกความหมายหนึ่งหมายถึงถ้าไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นกระทำต่อเรานั่นหมายความว่าตัวเราอาจจะมีความผิดพลาดบางอย่างบางประการ ทำอะไรให้รอบคอบมีเกณฑ์เปลี่ยนงานมีเกณฑ์ย้ายงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่มั่นคงใครจะเริ่มต้นธุรกิจกิจการช่วงนี้ทำได้ลุยได้เลยระวังลูกน้องบริวารระวังเรื่องของความไว้ใจ เน้นย้ำว่าต้องรอบคอบกับตัวเองและอย่าไว้ใจคนอื่นให้มากรวมไปถึงเรื่องของการเงินจำไว้อย่างหนึ่งว่าผลประโยชน์ขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะว่า ผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใคร อย่าไว้ใจใครเยอะมันจะทำให้เราถูกโกงมันจะทำให้เราถูกหักหลังเพราะฉะนั้นความหมายไพ่พวกนี้มันต้องเตือนซึ่งกันและกันถ้าผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินตรงนี้ไปได้เงินจะมั่นคงขึ้นจะซื้อบ้านจะซื้อรถจะปลดหนี้สำเร็จความขยันความมุมานะความพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จเงินดีแต่มันอาจจะมีอีกเรื่องนึงนะที่อาจารย์อาจจะต้องเตือนว่ามันเป็นทุกขลาภเช่น มีคนตายได้มรดก เงินฌาปนกิจเงินประกันการแบ่งสมบัติ ซึ่งการแบ่งสมบัติบางทีก็ดูดีๆเด้อโกงกันก็มีเยอะนะจ๊ะพี่น้องต้องระวัง หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือคนตายมาเข้าฝัน ผีมาเข้าฝัน ได้โชคได้ลาภจากเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตาย อีกความหมายต่อมาในช่วงนี้ทำอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถามว่าเล่นใหญ่ได้ไหม เล่นใหญ่ได้ค่อยๆเล่น ค่อยๆลงทุน แล้วค่อยๆขยับขยาย มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องของความรักอาจารย์จะเตือนเรื่องแรกคือการตั้งท้องตั้งครรภ์ คนมีคู่ ถ้าจะตั้งท้องตั้งครรภ์ในระยะนี้อาจารย์ต้องเตือนเรื่องของการแท้งลูกแท้งบุตรส่วนคนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน คนที่คบกันมานานแล้วชีวิตคู่แต่งการแต่งงานอะไรใดๆกันแล้ว สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของเคราะห์ คนมีคู่ระวังคู่ของคุณจะมีเคราะห์มีกรรมเจ็บหนักป่วยหนักล้มหมอนนอนเสื่อ รักกันดูแลกัน รักกันบอกกันเตือนกัน แต่ถ้าเอาความหมายไพ่อะไพ่ใบเนี้ยถ้ามันไม่ค่อยดีจริงๆอ่ะมันก็หมายถึงการพลัดพรากนั่นแหละ ไม่จากเป็นก็จากตายแต่อาจารย์ก็ไม่ได้อยากทำนายให้มันดูแย่จนเกินไปขนาดนั้น แต่อย่างน้อยอ่ะไพ่10ดาบก็มาเตือนให้เรามีสติและรอบคอบมากขึ้นกับความสัมพันธ์นะคะ ส่วนเรื่องของคนที่ยังโสด ความหมายของคนโสดเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของความกระตือรือร้นกับอะไรบางอย่าง กับคนบางคน มีคนเข้ามาหามาชอบ แต่เหมือนมันจะรีบ มันมาจีบเราปุ๊บ มันอยากได้เราเป็นแฟนวันนี้พรุ่งนี้ตกลงปรงใจเหมือนต้องการคำตอบที่รวดเร็ว ซึ่งอาจารย์ว่าไม่ต้องรีบ เพราะสี่ไม้เท้าคือความหมายของความรักที่มั่นคง ต้องใจเย็นๆ ต้องใช้เวลา บอกมันเลยนะคะ ชาวกรกฎ ถ้ามึงรีบมึงไปก่อนเลยค่ะ ถ้ามึงรีบมึงไปก่อนเลยค่ะ แต่ถ้ามึงรอได้มึงคือรักแท้จบแค่นั้นขอโทษที่ต้องใช้คำหยาบนะคะ คนโสดเนี่ยบางทีก็เจ็บมาเยอะ ค่อยๆเรียนรู้ไปไม่ต้องรีบนะคะ วัตถุมงคลเสริมดวงช่วงนี้เนื่องจากมีคนแทงข้างหลังเรา เนื่องจากมีคนไม่ปรารถนาดีกับเรา ดังนั้นวัตถุมงคลที่ต้องบูชาก็คือเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร รักใคร่กลมเกลียวกอดเกลียวกันไว้ อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ อย่ามีเรื่องกันเลยค่ะ รักกันนะคะ สัญลักษณ์ของนาคบาศนาคเกี้ยว สัญลักษณ์ของความหมายที่เกี่ยวข้องกับการรักกันกอดกัน เมตตาสามัคคี ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูลูกน้องบริวาร ทั้งหลายทั้งปวงรักใคร่กลมเกลียวกัน เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นนิมิต ไพ่ใบนี้หมายถึงการ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำการสะท้อนออกเนื่องจากเป็นบ่วงนะ ใครเก็บเงินไม่อยู่นะ บูชาแล้วดี มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายค่ะ ชุดนี้ 239 บาท อาจารย์แถมฟรีธูปปลดหนี้ให้ด้วย สนใจอยากได้แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ 239 บาทจัดส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางรีบด่วนๆก่อนจะหมดนะคะ สุขภาพระวัง อุบัติเหตุ ความประมาทเลินเล่อ ความซุ่มซ่าม การตกจากที่สูง การลื่นล้มฟาดหรือกระแทก ระวังข้างหลังไว้ให้ดีๆ ถ้าได้เจ็บมันจะเจ็บหนัก ช่วงนี้ทำบุญกับวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้ง ทำบุญกับเด็กกำพร้า ใครอยากร่วมบุญกับอาจารย์ อาจารย์จะปักหมุดไว้ที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะ ทำบุญกับเด็กกำพร้าทุกเดือนร่วมได้ตามจิตศรัทธาแล้วแต่สะดวก หรือใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปทำที่นั่น แล้วช่วงนี้ดวงเคราะห์มันแรง แนะนำให้ไปบริจาคเลือดหรือบริจาคโลหิต เอาให้เลือดมันออกจากร่างกายหรือไปจิ้มจิ้มจิ้มทำหน้าทำสวยให้เลือดมันออกจากร่างกายเป็นการแก้เคราะห์และเน้นย้ำแผ่เมตตาบ่อยๆ เลขเด่นเลขมงคล 104 ขอให้คนราศีกรกฎโชคดี ใครกดไลค์ขอให้รวยเงินล้าน ใครกดแชร์ขอให้รวยเงินล้าน ใครกดติดตามยิ่งรวยรวยรวย ดูดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเท่านั้น ทักแชทมาที่เพจ Facebook ด้านล่าง กดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ